สวัสดีค่ะ ก่อนสิ่งอื่นใดก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ท่านเป็นบุคคลที่แสวงหาพระเจ้า และก็อยากจะเจริญเติบโตขึ้นทางฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้ออุปสรรคที่ทำให้คำอธิษฐานไม่ได้รับคำตอบนะคะ คราวที่แล้วเราได้พูดถึงประการแรกก็คือความขัดแย้งส่วนบุคคลนะคะ ก็คือเป็นความขัดแย้งส่วนตัวของเราเองภายในตัวเราเอง ความขัดแย้งแรกก็คือเป็นความขัดแย้งระหว่างคำอธิษฐานกับพฤติกรรมประจำวันนะคะที่ไม่ตรงกัน แล้วก็ความขัดแย้งที่สองก็คือการประพฤติที่ขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า ความขัดแย้งที่สามก็คือความขัดแย้งระหว่างความปรารถนาของเราที่อธิษฐานนั้นขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้านะคะ วันนี้เราจะมาดูประการที่สองด้วยกันก็คือเป็นความขัดแย้งต่อบุคคลนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนดีไหมคะ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยความรักพระเมตตากรุณา และพระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้เราทั้งหลายซึ่งเป็นบุตรของพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างมานั้น ที่จะมีความรักและความเมตตาเหมือนอย่างพระองค์ และพระองค์ทรงปรารถนาที่อยากจะทรงอวยพรเราทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระองค์ พระองค์ทรงประสงค์ที่จะตอบคำอธิษฐานทุกถ้อยคำที่เราทั้งหลายได้อธิษฐานต่อพระองค์ แต่เรารู้ว่ามีอุปสรรคมากมายในการที่ทำให้พระองค์ไม่สามารถที่จะตอบคำอธิษฐานเราได้ ในวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเปิดเผยและสำแดงให้เราได้รู้ถึงสิ่งเหล่านั้นอย่างชัดเจนแต่ละคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นส่วนตัวข้าพระองค์จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ทั้งผู้ฟังและก็ผู้สอนด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ประการที่สองก็คือเป็นความขัดแย้งต่อบุคคลนะคะ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่มนุษย์มาอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กสังคมใหญ่ แม้แต่ในคริสตจักรของพระเจ้าเองก็ตาม ย่อมมีความขัดแย้งกันไม่เห็นด้วยกันนะคะ บางครั้งก็นำไปถึงการทะเลาะวิวาทกันอีกซ้ำไปนะคะ ในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในทุกสถานที่ที่มีมนุษย์อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ระหว่างสามีภรรยา ระหว่างพ่อแม่ลูกหรือระหว่างพี่น้องด้วยกันเอง แม้แต่ที่ทำงานบางครั้งเราก็มีความขัดแย้งนะความไม่เห็นด้วยกัน ที่โรงเรียนในห้องเรียนระหว่างเรากับเพื่อนด้วยกัน ระหว่างเรากับอาจารย์ผู้สอนนะคะในมหาลัยนะคะ ทุกๆที่ที่มนุษย์อยู่ก็มักจะมีความขัดแย้งอยู่เสมอ และเมื่อมีการขัดแย้งไม่เห็นด้วยกันไม่ลงรอยกันก็ มักจะมีปัญหาที่นำความโกรธความขัดเคืองใจมาสู่เรานะคะโดยเฉพาะ ถ้าเรารู้สึกว่ามีคนที่ ทำผิดกับเรานะเราจะรู้สึกว่า เราเจ็บมาแล้วอาจจะนำไปถึงความแค้นใจได้นะบางทีอาจจะรุนแรงไปก็ได้เอาแค่ขัดเคืองก็พอ โกรธก็พอไม่พอใจก็พอนะคะ และสิ่งเหล่านี้เราก็เก็บไว้ในใจแล้วก็ไม่ได้จัดการกับมันนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะฉะนั้น พระเจ้าของพระเจ้าได้เตือนเราไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ที่ทำให้เราขัดเคืองใจกันเราต้องแก้ไขนะคะในมัทธิวบทที่5ข้อ23 24ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้วและระลึกขึ้นได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่านจงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชากลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อน แล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชา พระเจ้าให้ความสำคัญในการคืนดีกันการให้อภัยซึ่งกันและกันมากกว่าการถวายเครื่องบูชานะคะ แต่มีคริสเตียนเป็นจำนวนมาก ที่ให้ความสำคัญในการถวายเครื่องบูชา มากกว่า การให้อภัยและการคืนดีกันก็คือ ส่วนมากเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นนะระหว่างพี่น้องด้วยกัน แทนที่เราจะแก้ไขเราก็กลับสะสมเหตุการณ์เหล่านั้นไว้ในใจของเรานะ แล้วก็เก็บเก็บเก็บ สุดท้ายบางครั้งมันก็ระเบิดออกมานะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้หรือจึงทำให้ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคมเดียวกันในคริสตจักรเดียวกันหรือในครอบครัวเดียวกันก็เช่นเดียวกันจึงมีปัญหาแยกกันไปต่างคนต่างไปนะคะ นั่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาของพระเจ้านะและไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่พระเจ้าทรงประสงค์ เพราะการแก้ปัญหาเหล่านั้นเป็นการแก้ปัญหาแบบโลกนะเราไม่ได้ใช้ความรัก จริงๆแล้วทุกๆปัญหาทุกความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เราควรจะมีโอกาสที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าใครทำให้เราเจ็บนะคะ เราควรจะอธิษฐานถามพระเจ้าว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเพื่ออะไรและเราควรจะทำประการใดนะคะ แล้วถ้าพระเจ้าทรง ตอบเรา เราควรจะกระทำตามและเชื่อฟัง และในพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 5 นี้ก็ได้พูดถึง ให้เราวางเครื่องบูชาและไปแก้ไขก่อนนะคะ ฉะนั้นแก้ไขภายในจิตใจของเราก่อนสิ่งอื่นใดก่อนที่เราจะอธิษฐานนะคะ เราจะอธิษฐานได้ยังไงในเมื่อสภาพจิตใจของเรามีความขุ่นข้องหมองใจ มีความไม่พอใจ มีความโกรธ มีความขัดเคือง คนเป็นจำนวนมากที่เราเก็บไว้ในใจเรา เราจะอธิษฐานได้อย่างไรคะ เราจะมีเสรีภาพในการอธิษฐานภายในได้อย่างไรนะ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องจัดการเคลียร์ ภายในจิตใจของเราก่อน ภายในความคิดของเราก่อน และก็มีการยกโทษอภัยก่อน และภายหลังจากนั้นอาจจะมีการคืนดีตามมานะคะ บางครั้งความขัดแย้งก็ไม่ได้เกิดจาก สิ่งที่คนอื่นทำกับเรานะคะ แต่บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจากตัวเราเองนะคะ ก็คือเกิดจากเนื้อหนังของเรา เราอาจจะมีตัวตนเยอะนะ ที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่าอีโก้นะ อีโก้สูง ตัวตนสูงนะ เราเป็นคนอย่างนี้แหละ เราไม่ชอบแบบนั้น เราไม่ชอบแบบนี้ เราไม่ชอบคนเช่นนั้นเช่นนี้นะคะ ฉะนั้นไอ้ความไม่ชอบ ความชอบของเราหลายครั้ง เรามักจะเอาตัวเราเองเป็นที่ตั้งนะคะ และก็เราก็มักจะคิดว่าคนอื่นต้องเข้าใจเรา และก็ยอมรับเรา พอเข้ามาแตะ ถูกตัวเรานะ จากตัวตนของเรา มันก็ยากที่เราจะรับได้นะ บางครั้งก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เราไม่สามารถปฏิบัติต่อคนอื่นได้ด้วยความรักและความเมตตาตามที่พระวจนะของพระเจ้าได้สอนไว้นะคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 นะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 4 อ่านว่า เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าผู้ถูกจำจองเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอวิงวอนท่านให้ประพฤติ สมกับที่ท่านทั้งหลายถูกเรียกแล้วนั้น คือจงมีใจถ่อมลงทุกอย่างและใจอ่อนสุภาพ อดกลั้นไว้นานและอดทนต่อกันและกันด้วยความรัก จงเพียรพยายามเอาสันติสุขผูกมัดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแห่งพระวิญญาณ มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียวเหมือนมีความหวังใจอันเดียวที่เนื่องในการที่ทรงเรียกท่าน พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้บุตรของพระเจ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความรักด้วยความถ่อมใจด้วยการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ฉะนั้น หลายต่อหลายครั้งเมื่อ คนอื่นทำผิดกับเราหรือบางทีมันไม่ตรงใจเราอาจจะมาแตะ ถูกตัวตนของเรา เราก็อาจจะเก็บไว้แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงหลีกหนีต่อกันและกัน นั่นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้านะแต่เราก็มัก จะทำกันอยู่เสมอในครอบครัวในคริสตจักรหรือในสถานที่ที่เราอยู่เมื่อเรามีเหตุขัดเคืองใจอะไรกับใครเราก็เลี่ยง ที่จะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นนะคะ ฉะนั้นนั่นไม่ใช่น้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าในการที่จะให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะฉะนั้นพระเจ้าให้เราเรียนรู้ที่จะถ่อมใจและก็มีการอภัยซึ่งกันและกัน มันเป็นปกติธรรมดาในการอยู่ร่วมกันต่างจิตต่างใจต่างความคิด บางครั้งก็เป็นแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้าใช้คนบางคนที่มีความแตกต่างจากเราอย่างลิบลับ ให้มาอยู่ใกล้เราเพื่ออะไรคะเพื่อจะขัดเกลาเราให้เราโตขึ้นในพระเจ้า นะคะ ให้เราเป็นคนที่จะพัฒนาความรักของเรามากยิ่งขึ้น ที่จะอดทนต่อคนเหล่านั้นนะคะบางครั้งเราอาจจะอดทนไม่นานแต่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราอดทนนาน บางครั้งเราอาจจะไม่มีความถ่อมใจในการที่จะยอมรับคนเหล่านั้นไม่มีความอ่อนสุภาพพอไม่มีความอดกลั้นใจพอ พระเจ้าก็ใช้คนเหล่านั้นแหละมาขัดเกลาเราให้เห็นตัวตนของเรา เพื่อเราจะยอมปรับเปลี่ยนท่าทีภายในของเราให้เหมือนพระเจ้ามีความรักมีความถ่อมใจมีความอดกลั้นอดทนต่อกันและกันด้วยความรักของพระเจ้านะคะ หลายครั้งการที่เราเพิกเฉยต่อพี่น้องของเรานะเราก็คิดว่าไม่เป็นไร ไม่มีอะไรแต่ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันนะและเราก็เลี่ยงที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน นั่นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่18ข้อ1ได้กล่าวไว้ว่าคนที่ปลีกตัวไปจากผู้อื่น จงใจกระทำตามใจตนเองและค้านคติแห่งสติปัญญาทั้งหลาย พระธรรมสุภาษิตได้กล่าวไว้ว่าการที่เราปลีกตัวจากคนอื่นนะคะที่จะเลี่ยงที่จะไม่เผชิญหน้ากับคู่กรณีที่อาจจะมีความขัดเคืองใจกันเราคิดว่า เราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันมากอะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างรับใช้ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองนะคะ และก็อาจจะทำงานมากขึ้นแล้วก็ยุ่งกับคนน้อยลงนะ พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวว่าเรากำลังทำอะไรคะ ดำเนินชีวิตที่ค้านกับอุดมคติของพระเจ้า อุดมคติของพระเจ้าคืออะไรคะ ในพระธรรม1โครินธ์นะคะ บทที่12ข้อ26 27ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าอวัยวะหนึ่งเจ็บอวัยวะทั้งหมดก็พลอยเจ็บด้วย ถ้าอวัยวะอันหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็พลอยชื่นชมยินดีด้วย บัดนี้ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของกายนั้น พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ของคริสเตียน จะต้องมีความสัมพันธ์สนิทเหมือนอวัยวะในกาย ถ้าเช่นนั้นแล้วมันไม่มีทางที่จะแยกกันและหลีกเลี่ยงกันได้ เช่นวันนี้ เท้าอาจจะไปสะดุด โต๊ะ อาจจะโทษว่าตาทำไมไม่ดูให้หน่อย ฉะนั้นก็ ตัดเท้าออกไปแล้วกันฉันไม่ยุ่งกับตาฉันขอแยกออกจากร่างกายก็แล้วกัน ความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะเช่นเดียวกันนะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ต้องยุ่งกับใครนะเราใช้ชีวิตของเรานะ ตัดของเราตัดชีวิตของเราไม่ต้องไปยุ่งกับใครให้มากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเลี่ยงที่จะไม่ยุ่งกับคนอื่นนั้น เรากำลังเข้าใจผิดและ เราต้องรู้ว่าเราเป็นอวัยวะในกายของพระคริสต์หรือเปล่า ถ้าเราเป็นอวัยวะในกายของพระคริสต์ เราจะมีความรู้สึกว่าเราขาดกันและกันไม่ได้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็จะแก้ไข แล้วก็นำมาสู่ การคืนดีกันและการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าได้ เตือนเราในพระธรรมมัทธิวที่เราได้อ่านคราวที่แล้วว่า ถ้าเรามีปัญหากับใครเป็นส่วนบุคคลนะคะเป็นส่วนตัวพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าให้เราไปแจ้งความผิด นะของเขา ให้เขารู้ว่าเขาทำผิดอะไรกับเรานะคะแต่นั่นก็นั่นแหละนะคะ ในสังคมไทยแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆถ้า คนที่เราจะไปแจ้งให้เขารู้ถึงความผิดของเขาถ้าเขาไม่ถ่อมใจและเขาไม่พร้อมที่จะฟังเราแทนที่จะเกิดการคืนดีการให้อภัยต่อกันและกันมันก็กลับจะเกิดปัญหาร้าวฉานมากยิ่งขึ้น บางอย่างปัญหาบางอย่างก็คงต้องใช้เวลาแล้วก็ดูสถานการณ์ เตรียมความพร้อมด้วยการอธิษฐานถามพระเจ้าว่าเราควรจะทำประการใด สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำก็คือจัดการกับตัวเราเองก่อนนะคะ คือให้อภัย ให้อภัยให้ได้ตามพระวจนะของพระเจ้านะคะ ฉะนั้น ให้เราคิดถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรานะคะ พระเจ้าให้อภัยเราอย่างไร การให้อภัยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายที่เราไม่สามารถทำด้วยกำลังของเราได้ เราต้องอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าขอหัวใจของพระเยซูนะคะ ที่พระองค์ทรงกระทำได้ ให้ภาพของพระเยซูที่บนไม้กางเขนนั้นน่ะ ที่ขณะที่เขาตอกตะปู ขณะที่เขาเยาะเย้ยพระองค์ นะขณะที่เขาทำร้ายพระองค์ พระองค์อธิษฐานว่าขอพระเจ้าทรงยกโทษให้กับเขา ฉะนั้นคนที่ทำผิดกับเรา คนที่ทำให้เราเจ็บ คงไม่มีใครที่จะเทียบเท่าถูกกระทำเหมือนพระเยซูถูกกระทำ ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังทรงอภัยให้ได้ เราควรอธิษฐานขอพระเยซูช่วยให้เรามีหัวใจเหมือนอย่างพระองค์ และเราตัดสินใจเชื่อฟังพระองค์ เชื่อสิคะว่าพระเจ้าทรงสามารถช่วย ที่จะให้เราทำได้นะ เราต้องทำในส่วนของเราก่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายที่เราจะไปแจ้งนะคะ แล้วถ้าเราแจ้งไม่ได้เลย และเขารู้อยู่ว่าเขาทำผิดกับเรา และเขาไม่กลับใจนะคะ และเขาไม่ขอโทษเราก็ไม่เป็นไร อันนั้นเป็นหน้าที่ของเขากับพระเจ้า หน้าที่เราจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราไม่มีอะไรค้างคาใจกับเขาแล้วนะคะ หลายครั้งบางทีทำไมเราต้องไปแจ้งความผิดกับคนนั้น เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วนะคะ ดิฉันรับใช้พระเจ้ามานานมาก 40 กว่าปี และโดยเฉพาะ ชีวิตก็คลุกคลีอยู่กับคนตลอดนะคะ ก่อนที่จะมารับใช้ที่คริสตจักรก็มีโอกาสสอนพระคัมภีร์อยู่ในหลายๆสถาบันนะ อย่างน้อย 3 สถาบันนะคะ ก็หน้าที่หลักก็ส่วนมากจะเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองนะคะ และเรารู้ว่าหลายต่อหลายครั้งที่เราต้องเรียกนักศึกษามาเตือนนะคะ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่าย บางทีเขาไม่รู้ตัว เขาบอกเขาทำอะไรผิดหรอนะ และเมื่อเราแจ้งความผิดให้เขาทราบ เขาบอกโอ้ บางคนไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันผิดอีกซ้ำไป นะ และบางคนไม่รู้ตัวอีกซ้ำไปว่าตัวเองทำผิดนะคะ ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องแจ้งกับคนที่เราแจ้งได้นะคะ เมื่อเราทำผิดพลาดต้องมีคนมาบอกเรานะ ฉะนั้นก็ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเป็นคนที่ยอมถ่อมใจยินดีที่จะให้คนอื่นมาแจ้งความผิดของเรา สำหรับดิฉันเองดิฉันพูดอยู่เสมอว่าถ้าดิฉันทำผิดอะไร ขอให้มาบอกกับดิฉันส่วนตัวตรงๆเลยดิฉันยินดีฟังนะคะไม่ใช่เอาไปคุยกันลับหลังไปวิพากษ์วิจารณ์กันลับหลังและมารู้ถึงหูภายหลังนะคะ ฉะนั้นถ้าเรามีความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริง เราต้องทำตามพระวจนะของพระเจ้า ไปหาเขาและบอกกับเขาด้วยความรักไม่ใช่ไปชี้หน้า พระวจนะของพระเจ้า ไม่ได้บอกให้เราไปชี้หน้าการชี้หน้าเป็นการแสดงถึงความหยิ่งผยองเหมือนฟาริสีนะคะที่ชี้หน้าหญิงที่ถูกจับได้ขณะล่วงประเวณีทุกคนชี้หน้าแต่พระเยซูไม่ได้ชี้หน้า แต่พระองค์ให้เขารู้ถึงความผิดของเขาให้เขาสำนึกผิดนะและพระองค์ก็ตรัสกับเขาว่าและอย่าไปทำผิดอีกนะ ฉะนั้นหลายต่อหลายครั้งเมื่อคนอื่นทำให้เราเจ็บและทำผิดกับเรา ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ยกโทษอภัย ถ้าแจ้งความผิดกับเขาได้ให้เราแจ้งความผิดกับเขาถ้าไม่ได้ ก็มอบเรื่องนั้นไว้กับพระเจ้า และทำไมเราต้องแจ้งความผิดให้คนอื่นได้รู้ เพราะว่าคนเราเวลาเราทำให้คนอื่นเจ็บเราไม่ค่อยจะรู้ตัว สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำนะสิ่งที่เราแสดงออกหลายครั้งเราไม่ทราบเลยว่าเป็นการกระทำที่ทำให้คนอื่นเจ็บ นะคะ ฉะนั้นอาจจะเป็น วิถีชีวิตของเรา นะบางทีเราอาจจะพูดว่า เราเป็นคนตรงเราชอบพูดตรงๆนะ แต่ การพูดตรงๆของคุณนั้นแอบแฝงไปด้วยคำหยาบคายคำรุนแรง เขาไม่ได้เรียกว่าพูดตรงหรือพูดความจริงนะคะ และบางครั้งคำพูดตรงของเราก็เป็นคำพูดแบบชี้หน้า มีคนหนึ่งที่เขาชอบ พูดว่าเขาเป็นคนพูดตรงหรือเมื่อเขาเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลเขาทนไม่ได้เขาต้องจัดการ หลายต่อหลายครั้งเมื่อเขาไปชี้หน้าตักเตือนคนอื่น เขาใช้คำรุนแรง หลายครั้งภายหลังที่เขาเตือน หรือว่าบอกความผิดคนนั้นแล้วแทนที่คนนั้นจะรู้สึกผิดทำให้คนนั้นท้อใจไปเลยหรืออ่อนราใจไปเลยก็มีเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก จนวันหนึ่ง ขณะที่เขาทำงานหัวหน้าก็เรียกไปคุยในสิ่งที่เขาทำ ไม่ถูกต้องบางอย่าง และหัวหน้าก็พูดกับเขาตรงๆ เหมือนที่เขาทำกับคนอื่น และ มีวันหนึ่งดิฉันเห็นหน้าตาของเขาไม่ค่อยดีก็ได้ถามมีอะไรเกิดขึ้น เขาก็เลยตอบว่า โดนเข้าแล้ว นะโดนเข้าแล้ว เคยทำกับคนอื่นอย่างไรตอนนี้ก็เลยโดนซะบ้างจะได้รู้ว่า สิ่งที่ทำกับคนอื่นนั้นคนอื่นรู้สึกอย่างไรนะคะ เช่นเดียวกันหลายหลายต่อหลายครั้ง เรา กระทำกับคนอื่นเราเป็นผู้กระทำเราเป็นคนพูดเราเป็นคนแสดง เราไม่ทราบหรอกว่าสิ่งที่เราทำเราพูดเราแสดง มันมีผลกระทบทำให้คนอื่นรู้สึกเจ็บอย่างไร จนเราเป็นผู้ถูกกระทำบ้างคือคนอื่นแสดง เมื่อนั้นเราถึงจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เจ็บ ขอพระเจ้าที่จะช่วยให้คนของพระองค์ ที่จะมองเห็นตัวตนของเรามากขึ้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทรงโปรดสำแดงให้เราได้เห็นถึงความจริงในชีวิตของเรานะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ของคริสเตียนที่คำอธิษฐานของเราจะ ไม่ถูกขัดขวางก็คือเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเคลียร์ภายในจิตใจของเรา นะที่จะไม่มีความขัดเคืองความโกรธ ความไม่พอใจ การไม่ให้อภัยการเก็บความผิดของคนอื่นไว้ในจิตใจนะเต็มไปหมด ให้เราเรียนรู้ที่จะอภัยง่ายๆเหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์นะคะ ไม่ว่าความผิดนั้นจะเป็นระหว่างสามีภรรยาพี่น้องพ่อแม่ลูก นะคะ หรือ ต่อพี่น้องในคริสตจักรด้วยกันถ้าเราไม่จัดการเราไม่เคลียร์ ให้มันออกจากชีวิตและจิตใจของเรา จิตใจเรายังเต็มไปด้วยความโกรธความขัดเคืองความทิฐิมานะความอคติความถือดีความอวดตัวความคิดว่าเราถูกต้องเราดีกว่าคนอื่น พระเจ้าจะสามารถฟังคำอธิษฐานของคนที่มีจิตใจเช่นนี้ได้อย่างไร จิตใจที่เต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้เป็นจิตใจที่ ทำบาปกับพระเจ้า เป็นจิตใจที่ ไม่มีเมตตานะคะจิตใจที่ไม่ให้อภัยเป็นจิตใจที่ไม่มีความเมตตาความรัก เหมือนกับที่พระเยซูได้ทรงเปรียบเทียบในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 32 ถึง 35 นะคะได้กล่าวไว้ว่า แล้วเจ้านายของเขาจึง ทรงเรียกผู้รับใช้นั้นมาสั่งว่าโอ้เจ้าผู้รับใช้ชั่ว เราได้โปรดยกหนี้ให้เจ้าหมดเพราะเจ้าได้อ้อนวอนเรา เจ้าควรจะเมตตาเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกันเหมือนเราได้เมตตาเจ้ามิใช่หรือ แล้วเจ้านายของเขาก็กริ้วจึงมอบผู้นั้นไว้แก่เจ้าหน้าที่ให้ทรมานจนกว่าจะใช้หนี้หมด พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงกระทำ แก่ท่านทุกคนอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านแต่ละคน ไม่ยกโทษการละเมิดให้แก่พี่น้องของท่าน ด้วยใจกว้างขวาง พระวจนะของพระเจ้าเป็นจริงพระเจ้าโกรธ พระเจ้าพระพิโรธพระเจ้าไม่พอพระทัยและพระวจนะของพระเจ้าได้เปรียบเทียบว่าพระเจ้าจะลงโทษกับคนที่ไม่ให้อภัยอย่างแน่นอน พระเจ้าให้อภัยเรานะคะเราทำผิดต่อพระเจ้าวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง และในบาปอย่างเดียวหลายครั้งเราสารภาพต่อพระเจ้าไม่รู้กี่ครั้งพระเจ้าอภัยโดยไม่มีการตำหนิไม่มีเงื่อนไขไม่ต่อว่าเรา แต่หลายต่อหลายครั้งมีพี่น้องทำผิดกับเราเล็กน้อยเรากลับเก็บไว้ในใจ บางครั้งไม่ใช่เป็นความผิดที่เขาทำกับเราอีกซ้ำไป มีเยอะค่ะ เป็นความผิดที่เขาทำกับคนอื่นเขาผิดด้วยกันเราไปผสมโรงด้วยแล้วก็โกรธแค้นแล้วก็ทำผิดไปกับเขาด้วยแบบนี้ก็มีเยอะเยอะมากเลย อย่าหาเรื่องเข้าตัวนะคะพาตัวเข้าไปพัวพันกับบาปที่ไม่ให้อภัย กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ทำผิดกับเราแต่เขาทำผิดกับคนอื่น ฉะนั้นเราจะกลายเป็นคนที่โกรธใครต่อใครไปทั่วเลยแล้วก็ไม่ให้อภัยใครไปทั่ว รวมไปถึงทุกวันนี้เหมือนกับ เราก็โกรธเกลียดรัฐบาลไปด้วย นะ แล้วก็ไปด่าเขาด้วยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่ พระเจ้าไม่พอพระทัย การไม่ให้อภัยเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่และพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะไม่ให้อภัยเราเช่นเดียวกัน แล้วถ้าพระเจ้าไม่ให้อภัยในบาปของเราและคำอธิษฐานของเราจะได้รับ การตอบได้อย่างไรพระเจ้าจะฟังได้อย่างไรอิสยาห์บทที่59ข้อ1ข้อ2บอกว่าดูเถิดพระหัตถ์ของพระเยโฮวาห์ไม่ได้สั้นลงที่จะช่วยให้รอดไม่ได้ <coughs> ขออภัยค่ะ หรือพระกันตรึง ซึ่งจะไม่ทรงได้ยินแต่ว่าความชั่วช้าของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้าและบาปของเจ้าทั้งหลายได้บังพระพักตร์ของพระองค์เสียจากเจ้า พระองค์จึงทรงไม่ได้ยิน ถ้าเราต้องการให้คำอธิษฐานของเราไม่มีอุปสรรคขัดขวางเลยเราจำเป็นจะต้อง เคลียร์ใจของเราเคลียร์ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ที่เราจะไม่มีความขัดเคืองใจความโกรธ ความทิฐิความอคติกับใครแม้แต่สักคนเดียวแม้แต่นิดเดียว แต่คนอื่นเขาจะมีกับเรานั้นไม่สำคัญนะคะ มันสำคัญที่ว่าเราไม่ได้มีกับเขา ไม่สำคัญในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราไปทำผิดกับเขาและเราไม่แคร์ไม่ใช่นะคะ เราทำถูกต้องแล้วแต่เขาไม่พอใจเราอันนั้นมันไม่ถูกใจเขา อันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะคะ แต่เราต้องเคลียร์ใจของเราเอง อันนี้เป็นเหตุที่ทุกครั้งที่เราอธิษฐานเราต้องสำรวจใจเราเหมือนพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ เมื่อเราจะถวายเครื่องบูชา การอธิษฐานก็เป็นเหมือนกับการถวายเครื่องบูชาชนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะอธิษฐานเราต้องสำรวจตัวเราเอง เคลียร์ตัวเราเองให้เสร็จแล้วเราจึงค่อยอธิษฐานกับพระเจ้าพระบิดาของเรา อาเมนไหมคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ทุกๆท่านที่จะจัดการกับอุปสรรคปัญหาที่ขัดขวางคำอธิษฐานของเราให้สิ้นไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ